สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วกับคุณครูจำแจมนะคะ จำได้หรือเปล่าเอ่ยว่า อี พี ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปคะ อ่าใช่แล้วเราเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุในระดับพลังงานหลัก และครูจอมแจมก็ได้ให้การบ้านแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ไปฝึก เพื่อทบทวนว่าทุกคนเข้าใจการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักดีหรือเปล่า อ่ะในวันนี้เราก็มีการนัดกันว่าเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดก่อนที่จะไปเรียนเรื่องต่อไป ซึ่งเราก็จะยังอยู่ในการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักอยู่ แต่จะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักของธาตุ transition นั่นเอง โอเคไหม อ่า โอเค วันนี้เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ครูได้ให้ไปกัน เพื่อตรวจสอบว่าเด็กๆทำกันได้หรือเปล่านะคะ อ่า ข้อแรกเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาข้อแรกเลยเราไปดู ซี แอล คลอรีน สิบเจ็ด อ่า คลอรีน อ่า ซี แอล คลอรีน สิบเจ็ด นั่นเอง เลข สิบเจ็ด คือเลขอะไรคะ เลขอะตอม เลขอะตอมเป็นเลขที่บอกจำนวนอิเล็กตรอนในธาตุนั้นๆนั่นเอง อ่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มทำข้อแรกกันเลยดีกว่า นะคะ อ่า ครูขอยกมาที่กระดานนี้แล้วกัน เพราะว่า เอ่อ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการคำนวณมีพื้นที่เยอะๆ โดยที่ไม่ต้องแบบ คือใช้แบบเปลืองๆได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค เรามาช่วยกันเรียงอิเล็กตรอน จะเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักของคลอรีน สิบเจ็ด กัน อ่ะ คลอรีน สิบเจ็ด จำได้ไหมว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักนั้น กฎของระดับพลังงานมีอยู่ว่าอะไร กฎข้อแรก เขาบอกว่าต้องอะไรคะ ใครจำไม่ได้ ใครจำไม่ได้กลับไปดูด่วนๆ อ่า ใครจำไม่ได้กลับไปดูด่วนๆ อ่ะ นี่ที่เขาบอกว่าจัดอิเล็กตรอนระดับพลังงานต่ำที่สุดก่อน อ่า ก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนระดับพลังงานหลักคือระดับพลังงานที่ n นั่นเอง ระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดของระดับพลังงานที่ n ก็คือ n เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง ระดับพลังงานต่อไปก็คือ n เท่ากับ สอง n เท่ากับ สาม n เท่ากับ สี่ และไปเรื่อยๆ ถูกไหม แต่ในที่นี้ สิบเจ็ด น่าจะไม่เกินระดับพลังงาน สี่ ดูจากทรงแล้วเนาะ อ่ะ แล้วจำได้หรือไม่ว่าในระดับพลังงานหลัก n ที่หนึ่งเท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม n เท่ากับสี่นี้ ในแต่ละระดับพลังงานสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่าไหร่ ตามกฎ อ่า ก็คือสูงสุดได้เท่ากับ สอง n กำลังสอง ใช่ไหม อ่า สอง n กำลังสอง ดังนั้น n เท่ากับหนึ่ง ก็จะสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้เท่ากับสอง หนึ่งกำลังสองเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่ง คูณสองเป็นสอง แสดงว่าอิเล็กตรอนที่ n เท่ากับหนึ่ง สามารถบรรจุได้ก็คือสองนั่นเอง ของ n เท่ากับสองล่ะคะ อ่า n เท่ากับสอง ก็สองกำลังสองเป็นสี่ คูณสองเป็นแปดนั่นเอง อ่ะ สอง แล้วก็สามกำลังสอง n เท่ากับสาม บรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดเท่าไหร่คะ อ่า สามกำลังสองเป็นเก้า สาม สามเป็นเก้า คูณสองเป็นสิบแปดนั่นเอง n เท่ากับสี่ล่ะคะ อ่ะ ช่วยครูทำหน่อย อ่า ถูกต้อง สี่กำลังสองเป็นสิบหก สิบหก สองเป็นสามสิบสองนั่นเอง อ่า เราได้แล้วว่าในแต่ละระดับพลังงานสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ทั้งหมดกี่ตัว ทีนี้เราก็สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุคลอรีนได้แล้ว คลอรีนมีอิเล็กตรอนสิบเจ็ดตัวถูกไหม ดังนั้นเราต้องบรรจุเป็นไงคะ ในกฎของข้อที่หนึ่งการจัดเรียงระดับพลังงานหลัก เราต้องบรรจุที่ระดับพลังงานที่ต่ำที่สุดก่อน ซึ่งต่ำที่สุดก็คือ n เท่ากับหนึ่งนั่นเอง แสดงว่า n เท่ากับหนึ่งเนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนได้สูงสุดกี่ตัวนะ ได้แค่สองตัวถูกไหม ดังนั้นเราสามารถบรรจุสองตัวได้เลยไหม ได้เลย เพราะว่าเรามีตั้งสิบเจ็ดตัวถูกไหม แล้วพอบรรจุแล้วเราก็หักออก ก็จะเหลือสิบห้าตัวถูกไหมคะ อ่ะ แล้วต่อไปเราก็ไปบรรจุในระดับพลังงานต่อไปก็คือ n เท่ากับสอง n เท่ากับสอง บรรจุได้กี่ตัวคะ ได้แปดตัว เรามีสิบห้าตัวเราบรรจุแปดเลยได้ไหมคะ อ่า บรรจุได้ ดังนั้นอันนี้ก็จะเติมไปแปดตัว ก็เอามาหักออก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ดนั่นเอง อ่า ต่อไปเราก็จะเอาเจ็ดไปเติมในระดับพลังงานชั้นถัดไปก็คือ n เท่ากับสาม ถูกไหมคะ อ่ะ n เท่ากับสาม บรรจุได้สูงสุดเท่าไหร่คะ สิบแปดตัว ใช่ แล้วเรามีแค่เจ็ดตัว เราจะบรรจุสิบแปดเลยไหม ไม่ แล้วก็บรรจุไปเจ็ดพอดี แสดงว่าธาตุคลอรีนก็จะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด เจ็ด นั่นเอง จำได้หรือเปล่าว่าเจ็ดหมายถึงอะไร เจ็ด เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เวเลนซ์อิเล็กตรอน ถูกไหม เวเลนซ์อิเล็กตรอนนี้เราใช้บอกอะไรคะ เราใช้บอกอะไรคะ เราใช้บอกหมู่ของธาตุนั้นๆ ถูกไหม ดังนั้นเราก็บอกได้แล้วว่าคลอรีนอยู่หมู่อะไรคะ หมู่ เจ็ด เอ ถูกไหม แล้วระดับพลังงานใช้บอกอะไรคะ ใช้บอกคาบนั่นเอง อันนี้มีสามระดับพลังงานแสดงว่าคลอรีนอยู่คาบที่สามนั่นเอง ถูกไหม ไปดูที่ตารางธาตุว่าคลอรีนอยู่หมู่เจ็ดคาบสามจริงหรือเปล่า อ่ะ อ่า อันนี้หมู่เจ็ดอยู่ตรงนี้ อ่า คาบหนึ่ง สอง สาม อยู่คาบสาม ถูกไหมคะ อ่า ถูกต้อง แสดงว่าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ถูกต้องนะคะ โอเค งั้นไปข้อต่อไปกันเลย แบบฝึกหัดข้อต่อไปของเรา อ่า เดี๋ยวอันนี้เขียนไว้ สอง แปด เจ็ด นั่นเอง โอเค และทีนี้ต่อมาเป็น เค สิบเก้า K ก็คือธาตุอะไรคะ K คือโพแทสเซียม อ่ะ K คือโพแทสเซียม เค สิบเก้า อ่า เมื่อกี้ n เท่ากับหนึ่ง เท่ากับอะไรนะ n เท่ากับหนึ่ง บรรจุได้สองตัว n เท่ากับสอง บรรจุได้แปดตัว n เท่ากับสาม บรรจุได้สิบแปดตัว แล้วก็ n เท่ากับสี่ บรรจุได้สามสิบสองตัว โอเค ดังนั้น K เราจะสามารถบรรจุอิเล็กตรอนในระดับพลังงานที่หนึ่ง ก็คือต้องบรรจุในระดับที่ต่ำที่สุดก่อน ก็บรรจุไป สอง สอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสิบเจ็ด แสดงว่าในระดับพลังงานที่ n เท่ากับสอง เราก็จะบรรจุได้เต็มเลยก็คือแปดนั่นเอง แปดเหลือเท่าไหร่คะ ก็เหลือเป็นเก้า แล้วบรรจุตรงนี้เก้าเลยได้ไหมคะ อ่า บรรจุเก้าไม่ได้ เพราะอะไร จำกฎข้อนี้ได้ไหม อ่า จำกฎข้อนี้ได้หรือเปล่า อ่า ที่เขาบอกว่า นี่ จำนวนระดับพลังงาน สูงสุดไม่เกินแปด ดังนั้นเมื่อกี้เก้าเกินแปดไหมคะ ระดับพลังงานสูงสุด เกิน ดังนั้นเราจะต้องยกไปบรรจุในระดับอีกระดับพลังงานหนึ่ง แต่เราจะยกไปเท่าไหร่นั้น เราก็ต้องมาดูกฎข้อที่สี่ ที่เขาบอกว่าระดับพลังงานถัดจากระดับพลังงานสูงสุดหนึ่งระดับต้องมีค่าเป็นแปดหรือสิบแปดเท่านั้น อ่า อันนี้ก็คือกฎอีกข้อหนึ่ง ดังนั้นการที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ เราจะบรรจุเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ แต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะเอาอิเล็กตรอนมาบรรจุในระดับนี้ ระดับตรงนี้ต้องมีอิเล็กตรอนแปดหรือสิบแปดเท่านั้น ดังนั้นเราต้องบรรจุเท่าไหร่คะ สิบแปดได้ไหม ไม่ได้ เพราะเรามีอิเล็กตรอนแค่เก้าตัว ดังนั้นเราก็บรรจุไปแค่แปด แล้วเหลือเศษหนึ่ง ก็เอาหนึ่งมาใส่ระดับพลังงานถัดไป ดังนั้นโพแทสเซียมก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นสอง แปด แปด หนึ่ง นั่นเอง อ่ะ เหมือนเดิม เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง แสดงว่าโพแทสเซียมอยู่หมู่ หมู่ หนึ่ง เอ คาบ คาบเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คาบ สี่ นั่นเอง ถูกไหม ไปดู ไหนหมู่ หนึ่ง เอ หมู่ หนึ่ง เอ อยู่นี่ อ่า คาบที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ถูกไหม อ่า โพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่งคาบสี่ อ่ะ ถูกต้อง นะคะ โอเค เก่งมาก อ่า ต่อไป เขียนก่อน เขียนก่อน สอง แปด แปด หนึ่ง ห้า ต่อไปเลขเยอะขึ้นนิดนึง เป็น สตรอนเซียม สตรอนเซียม เอส อาร์ ก็คือ สตรอนเซียม สตรอนเซียม สามสิบแปด อ่า สตรอนเซียม สามสิบแปด มาจัดเรียงพลังงานช่วยกัน สตรอนเซียม สตรอนเซียม สามสิบแปด อ่ะ วันนี้ครูเป็นหวัดอาจจะเสียงแบบ ไม่โอเคนิดนึงนะคะ แต่ก็อยากมาเฉลยแบบฝึกหัดให้ทุกคนเนาะ อาจจะต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ โอเค สตรอนเซียม สามสิบแปด N เท่ากับหนึ่ง อิเล็กตรอนที่บรรจุได้สูงสุดคือ สอง สอง สามสิบแปด ลบออกสอง เหลือ สามสิบหก อ่า บรรจุ n เท่ากับสอง ได้แปดเลยไหม เพราะว่า n เท่ากับสอง บรรจุได้แปด บรรจุได้เลย โอเค บรรจุเสร็จ หักออก หักออกเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่ เหลือ ยี่สิบหก นั่นเอง เอ้ย ยี่สิบแปด ขอโทษที ค่ะ เหลือ ยี่สิบแปด นั่นเอง แล้วต่อไประดับพลังงานต่อไปก็คือ n เท่ากับสาม n เท่ากับสาม บรรจุได้สูงสุดกี่ตัวคะ สิบแปด เรามีพอหรือเปล่า มีพอเราก็บรรจุได้เลย สิบแปด ตัว อ่า สิบแปด ตัวก็อย่าลืมหักออกด้วย ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่คะ เหลือ สิบ ตัว n เท่ากับสี่ ทีนี้เราจะบรรจุ n เท่ากับสี่ เราจะบรรจุ n เท่ากับสี่ n เท่ากับสี่ นี้บรรจุได้ตั้ง สามสิบสอง แน่ เราเหลืออิเล็กตรอน สิบ ตัวเอง เราจะบรรจุที่นี่ สิบ ตัวเลยไหมคะ Oh no no ไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า กฎข้อที่สามที่บอกว่า ระดับพลังงานสูงสุดต้องไม่เกิน แปด และระดับพลังงาน แล้วก็กฎข้อที่สี่ ก็ยังมีบอกอีกว่า ระดับพลังงานถัดจากระดับพลังงานสูงสุด อ่า ระดับพลังงานสูงสุด ต้องเป็น แปด หรือ สิบแปด เท่านั้น ดังนั้นเรามีอิเล็กตรอน สิบ ตัว เราจะใส่ให้ n เท่ากับ สี่ ได้แค่กี่ตัวคะ ที่ให้มันตรงกับกฎสองข้อนี้คือไม่เกิน แปด และเป็น แปด หรือ สิบแปด เท่านั้น อ่า ก็คือเติม แปด นั่นเอง เพราะเราไม่มีถึง สิบแปด ตัวถูกไหม เราก็ใส่ แปด ส่วนเราเหลืออิเล็กตรอนอีกเท่าไหร่ เราเหลืออีก สอง ถูกไหมคะ เราก็เอาไปบรรจุในระดับพลังงานถัดไปก็คือ n เท่ากับ ห้า n เท่ากับ ห้า อ่า สามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้กี่ตัว n เท่ากับ ห้า โอเค ขอโทษทีเขียนผิด n เท่ากับ ห้า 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 ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ สอง เป็น ห้าสิบ ตัว ใช่ไหม ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สอง เป็น ห้าสิบ โอเค อ่า แต่ว่าเรามีอิเล็กตรอนกี่ตัวคะ มีแค่สองตัว แล้วก็ใส่แค่สองตัว เป็นอันเสร็จสิ้น ดังนั้น สตรอนเซียม สามสิบแปด จัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด สิบแปด แปด สอง อ่า เหมือนเดิม สตรอนเซียมอยู่ในหมู่อะไรเอ่ย อยู่หมู่อะไรเอ่ย สตรอนเซียมอยู่หมู่ หมู่ สอง เอ คาบ คาบที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คาบห้า อ่ะ ไปดูซิถูกไหม หมู่ สอง เอ คาบห้านะ อ่า สตรอนเซียม สอง เอ อยู่ไหน อยู่นี่ คาบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว สตรอนเซียมอยู่คาบห้า ถูกต้อง แสดงว่าเราทำถูก ถูกไหมคะ โอเค เก่งมากเลยทุกคน อ่ะ ต่อไปเราไป เดี๋ยวเขียนคำตอบก่อน สอง แปด สิบแปด แปด สอง ถูกไหม อ่า สอง แปด สิบแปด แปด สอง โอเค ถูก อ่ะ ต่อไป อ่า เริ่มตัวเลขมากขึ้นมากขึ้นแล้ว อ่ะ บี เอ บี เอ คือธาตุอะไรคะ แบเรียม ธาตุแบเรียม แบเรียม ห้าสิบหก เมื่อกี้นี้ อ่ะ มาเริ่มยากขึ้น ไหนใครจะเก่งบ้าง แบเรียม ห้าสิบหก นะ อ่า โอเค แบเรียม ห้าสิบหก มาช่วยกันหน่อยค่ะทุกคน อ่า แบเรียม ห้าสิบหก เหมือนเดิม n เท่ากับ หนึ่ง บรรจุได้แค่ สอง เราก็ใส่ไปเลยค่ะ สอง ง่ายๆ อ่า ห้าสิบหก ลบ สอง เหลือ ห้าสิบสี่ ถูกไหม อ่า แล้วทีนี้ n เท่ากับ สอง บรรจุได้เท่าไหร่ แปด เราก็บรรจุได้เลย เพราะอิเล็กตรอนเราเหลือเฟือมาก อ่า เราก็ลบออกค่ะ หักออก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่ อ่ะ เหลือ สี่สิบหก นั่นเอง โอเค แล้วทีนี้ n เท่ากับสาม ใส่เท่าไหร่คะ ก็สิบแปด ก็เต็ม เต็มเลยก็คือ สิบแปด เพราะว่าเรามีอิเล็กตรอนเยอะถูกไหมคะ แล้วก็อย่าลืมมาหักออกด้วยนะคะ หักออกเหลือเท่าไหร่ก็เหลือ ยี่สิบแปด ถูกไหมคะ อ่า ยี่สิบแปด แล้วทีนี้ n เท่ากับสี่ มันจุได้ สามสิบสอง สามสิบสอง แต่ กฎข้อที่ สาม เขาบอกว่าต้องไม่เกินแปด ระดับพลังงานสูงสุดไม่เกินแปด ถูกไหม เนี่ยกฎข้อนี้ห้ามลืม เนี่ยไม่เกินแปด และ หลังระดับพลังงานสูงสุดหนึ่งระดับ หนึ่งระดับ ต้องเป็น เป็นอะไรคะ แปดกับสิบแปดเท่านั้น ซึ่งโอเคไม่เกินแปด แต่ตรงเนี้ยต้องเป็น ดังนั้นเราจะใส่ ยี่สิบแปด เลยไม่ได้ เราต้องนำอิเล็กตรอนส่วนที่เหลือไปให้ในระดับพลังงานต่อไป แต่ในตรงนี้ ตรงนี้ที่จะใส่ก็คือต้องใส่เลข แปด กับ สิบแปด เท่านั้น ในที่นี้ แปด ได้ไหม แปด ได้ แต่ว่าอิเล็กตรอนเราเหลือเยอะไหม เหลือตั้ง ยี่สิบ ตัว ดังนั้นเราใส่ สิบแปด ได้ไหม ใส่ สิบแปด จะเหมาะสมกว่า เพราะว่าจะทำให้การตัดทอนอิเล็กตรอนลงเหลือน้อย และจะสิ้นสุดการจัดเรียงอิเล็กตรอนที่ ถัดไปได้ง่ายถูกไหม อ่า แต่ทีนี้ อ่า ดูนี่นะ ดูข้อนี้จะยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ อ่า ตอนนี้เราก็ใส่เป็น สิบแปด ถูกไหมคะ ใส่เป็น สิบแปด เราก็จะเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกตั้ง สิบ แล้วตรงเนี้ยตามกฎข้อนี้เหมือนเดิม เราใส่ได้ไหมอะ เกิน แปด ไหม เกิน แปด ดังนั้น แล้วเรามาดูกฎข้อนี้ ใส่ สิบแปด ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ แปด อีกเหมือนเดิม และเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สอง ถูกไหม เหลือ สอง เราก็จะไปใส่ให้ระดับพลังงานที่ n เท่ากับ หก เป็น สอง นั่นเอง ไม่งงนะคะ ทุกคนไม่งงนะ อ่า เป็นตามหลักกฎข้อ สอง ข้อนี้ต้องจำให้แม่นนะคะ อ่า ที่จริงไม่ยากเลย แต่กฎ สอง ข้อนี้ต้องจำให้แม่นนะคะ สรุปแล้วก็คือ บี เอ จัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด สอง บี เอ อยู่หมู่อะไรคะ หมู่ หมู่สอง บี เอ หมู่สอง หมู่สอง คาบที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คาบหก อ่า ไปดูค่ะ บี เอ หมู่สอง คาบหก หมู่สอง หมู่สองอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม คาบหก คาบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกไหมคะ อ่า ถูก แสดงว่าเราทำถูก แค่นี้เอง เข้าใจหรือยังเอ่ย ไม่ยากเนาะ ไม่ยากหรอกเนาะ แค่อาจเราต้องจำกฎให้ได้นะคะ กฎข้อสาม ข้อสี่นี้จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ บี เอ สอง แปด สิบแปด สิบแปด สอง แปด สอง เนาะ ถูกไหม อ่า สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด สอง อืม สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด สอง โอเค เขียนครบ <laughs> รีเช็คว่าเขียนครบหรือเปล่า <laughs> อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นอะไรคะ ซี เอส โอ้ ซี เอส ก็ห่างจาก บี เอ นิดเดียว เนาะ ห่างจาก บี เอ นิดเดียว ซี เอส ห้าสิบห้า ถูกไหม อ่ะ ซี เอส ห้าสิบห้า ซี เอส ห้าสิบห้า อ่า ซี เอส ห้าสิบห้า จัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นไงคะ อ่า ชั้นแรกก็เหมือนเดิม จัดเรียงไปเลย สอง ถูกไหม เพราะบรรจุได้แค่สอง ก็ไม่ได้อะไรมีอะไรมากมาย อันนี้ก็เหลือ ห้าสิบสาม n เท่ากับสอง ก็บรรจุได้เลยคือ แปด อ่า หักออก แปด เหลือ อืม สิบสาม ลบ แปด เหลือ ห้า เหลือ สี่ นั่นเอง โอเค แล้วก็ n เท่ากับ สิบสาม ใส่ได้เท่าไหร่คะ ก็ใส่ได้เต็มเลยคือ สิบแปด เราก็หัก สิบแปด ออกเนาะ อ่ะ โอเค เอ้ย นี้ n เท่ากับ สี่ ล่ะ เหมือนเดิม เหมือนกฎข้อที่สาม ที่บอกว่าระดับพลังงานสูงสุดต้องไม่เกิน แปด และระดับถัดจากระดับพลังงานสูงสุด หนึ่ง ระดับต้องเป็นแค่ แปด และ สิบแปด เท่านั้น ดังนั้นตรงนี้จะบรรจุเท่าไหร่ แปด หรือ สิบแปด นั่นเอง แต่ในที่นี้เราเหลือตั้ง ยี่สิบเจ็ด ตัว เราสามารถบรรจุได้เท่าไหร่คะ อ่า สิบแปด ถ้า สิบแปด เราจะเหลืออิเล็กตรอนเท่าไหร่คะ เหลือ เก้า ตัว ซึ่งถ้าเราบรรจุในนี้ เก้า ผิดกฎข้อไหนอีก ผิดกฎข้อที่สามเหมือนเดิมที่บอกว่าระดับพลังงานสูงสุดต้องไม่เกิน แปด แล้วก็ระดับพลังงานถัดจากระดับพลังงานสูงสุดก็ต้องเป็น แปด หรือ สิบแปด ในที่นี้เรามีเท่าไหร่คะ เรามี เก้า ตัว ดังนั้นเราก็จะใส่ได้แค่ แปด หรือ สิบแปด คะ ก็ใส่ได้แค่ แปด แล้วระดับพลังงานถัดไป ก็คือระดับพลังงานที่ หก เราก็จะบรรจุเหลืออิเล็กตรอนอยู่ หนึ่ง ตัว ดังนั้น ซี เอส ก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด หนึ่ง นั่นเอง เข้าใจหรือยังคะ น่าจะง่ายแล้วนะ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันแบบข้อเมื่อกี้ ก็ไปดูค่ะ ซี เอส อยู่หมู่ หมู่อะไรคะ หมู่หนึ่ง คาบ หมู่หนึ่ง เอ ด้วยนะ คาบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก ซี เอส อยู่หมู่หนึ่ง เอ คาบ หก ไปดูค่ะ หมู่หนึ่ง เอ อยู่ตรงนี้ คาบ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ถูกต้อง ใช่ไหม ถูกต้องไหม อ่า ถูกต้อง เก่งมาก อ่ะ โอเค ขอเขียนคำตอบก่อน ก็เป็น สอง แปด สิบแปด สิบแปด แปด หนึ่ง ยังไง ใกล้เคียงกัน อ่า และทีนี้ไปดู เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ อี คือธาตุซีนอน นั่นเอง เอ็กซ์ อี ห้าสิบ เท่าไหร่เมื่อกี้ ห้าสิบสี่ เอ็กซ์ อี ห้าสิบสี่ อึ๊บ เอ็กซ์ อี ซีนอน เอ็กซ์ อี ซีนอน ซีนอนเขาไปทำอะไรคะ เอาไปทำหลอดไฟ เนาะ อ่ะ โอเค อ่า มาเหมือนเดิม ตามกฎ ก็คือบรรจุในระดับพลังงานต่ำสุดก่อนคือ n เท่ากับ หนึ่ง ก็บรรจุไป สอง หักออก สอง เหลือ ห้าสิบสอง n เท่ากับ สอง บรรจุได้เท่าไหร่นะ ได้ แปด แล้วก็ใส่ไป แปด ก็หักออก แปด ถูกไหมคะ หักออก แปด เหลือเท่าไหร่คะ สี่สิบสี่ เนาะ แล้วก็หักออกเท่าไหร่คะ ใส่ได้เลย สิบแปด เลยไหม n เท่ากับ สาม ใส่ได้เลย เพราะอิเล็กตรอนเราเหลือเยอะ อ่ะ ก็หักออกใช่ไหม หักออกเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่ากับ ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบหก ทีนี้ n เท่ากับ สี่ เหมือนเดิมเลย เหมือนข้อที่ผ่านๆมา กฎก็คือ ระดับพลังงานสูงสุดต้องไม่เกิน แปด อ่า ระดับพลังงานสูงสุดไม่เกิน แปด อ่ะ เขียนอีกครั้ง จะได้จำได้เขียนบ่อยๆ คุณครูจะเป็นคนที่แบบว่าเขียนบ่อยๆ ต่อให้เขียนซ้ำเป็นเรื่องเดิมๆ เวลาคุณครูเขาสอน ครูก็จะจด จดคำพูดเดิมเพื่ออะไร เราจะสามารถจำได้ และก็จำได้ไม่เคยลืม ซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แนะนำว่าถ้าใครอยากจำได้ ให้จดซ้ำๆคำนั้นบ่อยๆ ถึงแม้ว่าครูเขาจะแบบ เอ้ย เขียนซ้ำ เขียนซ้ำ ก็เขียนตามไปเลยค่ะ เพราะว่านั่นแหละ ยิ่งเราเขียนบ่อยแค่ไหน เราจะยิ่งจำได้จริงๆ อันนี้คือกฎข้อที่สาม กฎข้อที่สี่ก็คือ ระดับพลังงาน ถัดจาก ระดับพลังงานสูงสุด ต้องเป็น แปด หรือ สิบแปด เท่านั้น ดังนั้นตัวนี้ถ้าใส่ ยี่สิบหก ผิดกฎข้อนี้ถูกไหม ดังนั้นใส่ไม่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาดูกฎข้อถัดไปก็คือ กฎข้อนี้ก็คือต้องเป็น แปด หรือ สิบแปด เท่านั้น แต่ที่นี้เราเหลือ ยี่สิบหก เราใส่เท่าไหร่ได้ เราก็ใส่ สิบแปด ได้ถูกไหม อ่า ใส่ สิบแปด แล้วก็อย่าลืมมาหักออกด้วย ก็คือหักออกเป็นเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ แปด และทีนี้เหลือ แปด เราเอาไปบรรจุในระดับพลังงานเนี้ย n เท่ากับ ห้า เนี่ย n เท่ากับ ห้า มันบรรจุได้ตั้ง ห้าสิบ ตัว แต่มันเหลือ แปด ตัว เราบรรจุ แปด เลยได้ไหม ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ผิดกฎข้อสาม เมื่อไหร่ที่มันผิดกฎข้อสาม เราค่อยมาดูกฎข้อสี่ จำไว้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ได้ผิดกฎข้อสาม เราไม่จำเป็นต้องมาดูกฎข้อสี่ โอเคไหม อ่า ดังนั้นข้อนี้ก็สามารถจัดเรียงพลังงานได้เลย เอ็กซ์ อี ซี นอน ก็จะจัดเรียงพลังงานได้ก็คือ สอง แปด สิบแปด สิบแปด แล้วก็ แปด นั่นเอง ง่ายๆ ดังนั้น เอ็กซ์ อี ซี นอน สรุปเลยคืออยู่หมู่ หมู่อะไรคะ อยู่หมู่ แปด เอ คาบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเอง คาบ ห้า เนาะ อ่ะ ไปดูว่าถูกไหม อ่า หมู่ แปด อยู่นี่ คาบ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมคะ อ่า ถูก ดังนั้นแสดงว่าเราทำถูก อ่า มาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนเข้าใจการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักของธาตุหมู่ A กันบ้างหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่แม่นอย่าลืมไปฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วคาบหน้าครูจะมาสอนการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักของธาตุ transition กันนะคะ อ่า หรือถ้าใครยังสนุกกับการจัดเรียงอิเล็กตรอนอยู่ อย่าลืมเอาโจทย์แบบฝึกหัดนี้ไปฝึกทำกันต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้คุณครูจอมแจ่มไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้คุณครูทำคลิปใหม่ๆ และอยากได้ให้ครูสอนเลือกวิชาอะไรสามารถเลือกมาได้เลย request มาได้เลยนะคะ ครูจอมแจมสามารถ เอ่อ สอนได้ในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เคมี และก็ชีววิทยา หากอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม อยากให้คุณครูช่วยอธิบายตรงไหน หากครูจอมแจมมีความสามารถและก็ทำได้ คุณครูจอมแจมจะไม่พลาดในการที่จะมาช่วยให้ไขข้อกระจ่างให้กับทุกคน เพื่อให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนได้นะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ